นมัสการเจ้าค่ะ ท่านเจ้าคะวันนี้เป็นงานวบครั้งแรกในวันแรกนะคะ วันแรกของงานนะคะในก่อนจะถึงปีใหม่นี้ ท่านคิดว่างานวบเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรกับนักปฏิบัติธรรมเจ้าคะ
โอ้งานวบนี่ก็คือเป็นการ ได้ตรวจสอบตัวเองศักยภาพตัวเองในการบำเพ็ญคุณ แล้วก็ในการฟังธรรม เขาเรียกว่าบำเพ็ญคุณก็คือลงภาคปฏิบัติ อย่างเรามากรอกปุ๋ยมาทำอะไรเนี่ยเป็นงานลงภาคปฏิบัติเรียกภาคปฏิบัติการทำงาน
เจ้าค่ะ
ก็ได้เรียนรู้อ่านจิตอ่านใจตัวเอง ชอบชังในการทำงานบ้างอะไรบ้าง อย่างกินปุ๋ยเป็นยังไงเราชอบไหมเราไม่ชอบเนี่ยเราได้อ่านจิตอ่านใจตัวเองไปด้วย
เจ้าค่ะ
นี่ก็เป็นการบำเพ็ญธรรมไปในตัวเรียกว่าลงเรียนบำเพ็ญธรรมก็เรียนภาคทฤษฎีบำเพ็ญคุณก็ลงภาคปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ยก็ต้องให้มันเชื่อมโยงกัน
เจ้าค่ะ
ทำงานไปด้วยปฏิบัติธรรมไปด้วยนี่ก็คือการได้ประโยชน์ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน
ทั้งสองอย่างแสดงว่าในขณะที่เราบำเพ็ญคุณเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินมรรคไปด้วย
ได้
แล้วก็ให้ได้เห็นผลตรงนั้นเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ก็ได้เห็นผลเพราะว่าเราทำงานไปนี่เราจะ ทำงานกับเพื่อนๆกับญาติธรรมกับอะไรเนี่ย เรามีปฏิกิริยายังไงบ้างอารมณ์ของเราเป็นยังไงอย่างนี้เราอ่านจิตอ่านใจตัวเอง
เจ้าค่ะ
ในการทำงาน
แล้ววันนี้ท่านเห็นเวทนาอะไรบ้างไหมเจ้าคะ
บางทีมันก็ได้เห็นกลิ่นเนี่ยกลิ่นปุ๋ยกลิ่นอะไรนี่อารมณ์เราบางทีมากินปุ๋ยเราก็อ่านจิตอ่านใจเราให้เป็นเรื่องธรรมดาเราจะไปปฏิฆะเราไม่พอใจอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
มันมีฝุ่นบ้างอะไรบ้างเราก็เข้าใจในการทำงาน ปุ๋ยมันอาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้าง
ก็คือให้เห็นความจริงตามความเป็นจริงว่ามันเป็นกลิ่นแบบนี้
ใช่เป็นความ ใช่
อ๋อ
ในเรื่องเข้าใจนะใจอารมณ์ของเรามันจะไม่ขึ้นไม่ลงกับการทำงานอารมณ์ของเรามันสม่ำเสมอ
อ๋อ
นี่ก็คือการปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปลองพูดคุยกับ ทาง อาปะบ้างนะคะเจริญธรรมค่ะอาปะคะค่ะ
<chuckles>
วันนี้มาลงงานวบเนี่ยอาปะเห็นเวทนาแล้วหรือยังคะ
ก็เห็นอยู่
เป็นยังไงบ้างคะสิ่งที่เราเห็นวันนี้ค่ะ
ก็ เราก็ได้สัมผัสกลิ่นน่ะ
เจ้าค่ะ
รู้รสกลิ่นเสียงสัมผัสใช่ไหมเรามาเราก็มีภาษาเรื่องกลิ่นบ้างแรกๆเข้าตอนเข้ามา
อือฮึ
ก็รู้สึกว่าเออทำไมกลิ่นมันแรงแต่ว่าลงปุ๋ยมันก็ต้องยัง
อื ม
ต้องมีกลิ่นเราก็อ่านแล้วก็ได้ฝึกมันก็แค่ ช่วงหนึ่งแล้วมันก็หายไป มันจะไม่มีตลอดค่ะ
อืมก็คือ อือฮึก็คือได้อ่านเวทนาว่ากลิ่นแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกแล้วตอนนั้นที่เห็นน่ะเขารู้สึก
รู้สึกปฏิ รู้สึกแบบว่าเราจะผลักหน่อย
อาค่ะ
มันไม่เหมือนกลิ่นต้นไม้ที่มัน <chuckles>
สดชื่น
สดชื่นในสวนมันโตเติบโตแล้วมันกลิ่นมันแบบเออมันคนละแบบกันนะพีชากับอุโตะ
<laughs> เออ ค่ะ อา แต่พอเราได้กลิ่นแล้วเราใช้ การปฏิบัติธรรมตรงนี้เนี่ยได้เห็นจากภาษาที่มันถูกเจอเลยตรงๆอ๋อมันเห็นความไม่เที่ยง
มันไม่เที่ยงอ่ะมัน แรกๆมันก็มีผักเราก็ อะไรล่ะผักพอสักพักหนึ่งเรามันก็เป็นปกติของเขาที่เป็นกลิ่นแบบนี้แล้วก็ใจแล้วก็
อืม
มันไม่ได้ไปผักมันก็อยู่ด้วยได้โดยได้ทำงานราบรื่น
อืม อืมก็คือเห็นความจริงปุ๊บนี่อาการผักก็หายไปเลยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เนาะ ใช่ก็
อ๋อ ค่ะ
ความจริง
ค่ะขอบคุณค่ะอนุโมทนาค่ะนี่นะคะก็แต่ละท่านนะคะก็ใช้ การบำเพ็ญคุณนะคะได้อ่านเวทนาของตนเองนะคะว่าแต่ละคนได้เห็นเวทนาต่างกันยังไงบ้างแล้วก็ใช้ธรรมะข้อไหนนะคะในการที่จะล้างความรู้สึกติดยึดนะคะไม่ว่าจะเป็นชอบเป็นชังนะคะในการที่จะล้างกิเลสที่มันติดอยู่ในใจนะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมแบบลืมตาที่แท้จริงนะคะค่ะก็ ประมาณนี้นะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ